อ๋อไปตรงนี้ก็ได้เนาะ แปรงสีฟันไปตรงนี้ ตอนนั้นมีครบแล้ว ใครจะกินมาม่าพ่อพรุ่งนี้
Childhood. My child
สวัสดีครับ ตอนนี้ เราเพิ่งมาถึง โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วที่พักคืนนี้คือเราลงเครื่องมาปุ๊บเราก็มาพักเลย เนาะแล้วก็เราพักที่พักที่นี่ ซึ่งแบบว่าโอ้โห คือดูแบบว่า original มากอะสวยเหมือนแบบอยู่ในเรื่อง โดราเอมอนเลยทีเดียว
Only
โอแอร์ดูแอร์
Tom Yancy.
แอร์ นี่คือแอร์รุ่นเก่ากึก
ขอบคุณครับ
นี่ แล้วก็คือเราก็จะเห็นข้างนอกด้วยนะครับ เห็นข้างนอก ข้างนอกด้วย
Oh, no problem, no problem, no problem.
ห้องน้ำก็ original เหมือนกัน ชึบ เปิดปั๊บ เปียก ดู ห้องน้ำนะจะเป็นระบบอันนี้คือระบบ original เนี่ยมันจะเป็น นี่คืองงอยู่ว่าเขาให้ทำอะไรล้างเอาล้างเอาแบบแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเหรอนั่งส้วมต้องแปรงฟันแล้วก็กดปุ๊บ เดี๋ยวอะไรนะน้ำก็จะไหลออกมา คืออะไร โอ้โหดู ทีมเสบียงของเรานะครับกองทัพมาม่านะครับกองทัพมาม่า
ไปโชว์มาแม่ ถ่ายหน้าคนเตรียมเสบียงด้วย
<laughs>
ปล่อยมันไปอย่าสงสัยตามหัวใจ It's your time LA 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 LA
นี่คือห้องทำอาหาร รวมกับคนอื่นคือที่เนี่ยมันมี2ห้องใหญ่ๆเงี้ย ตกน่าจะตกคืนละประมาณ 400-700 จำไม่ได้ พอดูเอาโห ไฟมืดตื้อๆได้เห็นนะ ด้วยการกดรีโมทนั่นเอง นี่ ได้เวลานอน ล้มตัวรอลงหลับฟืบ ฟืบ
ทำไงได้มันต้องมีวางฟอร์มนิดนึงก็จะเข้าไปหาแต่ก็รู้อยู่แล้วว่า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตื่นเช้า นี่ก็ประมาณ8โมงเช้า ตื่นตั้งแต่ตี 5 โหกว่าจะเสร็จแต่งตัว นะ 6-7 คน นี่เราผมว่าบอกว่าจะพามาชมที่นี่เลย ที่พักของเรา เราพักสไตล์แบบเก่าๆเนาะนี่ดูดิ โอ้โหบรรยากาศ นี่เลยนี่ก็สวนหลังบ้านชุบ แน่ เห็นไหมสวนหลังบ้าน ใครที่มาพักก็ต้องมาพักนอกเมืองนะ นอกเมืองจริงๆถึงจะสวย
อย่าลืม Subscribe แล้วเราจะได้นัดยิ้มไปด้วยกันนะครับ